ต้องบอกเลยวันนี้ใครตามหารถเก๋งผ่อนเบาๆเพียง 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับนะผมหยิบยกนะครับเป็น Toyota ALTIS นะครับรถเก๋งขนาดกลางนะครับในโฉมปี 09 โฉมหน้าแบนแบบนี้นะครับโฉมสีขาวตรงนี้นี่นะครับนะ Perfect เราค่อนข้างการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับกอใหม่นะครับนะตัวเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงิน สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ผู้ชมที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับ อยู่กับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfect Car นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน 87 ถนนสุขุมวิท 105 แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานครนะครับนะ เป็นธรรมดาครับ กลับมาพบปะหน้าตากันเช่นเคย ก็จะมีรถเข้าใหม่นะครับ มารีวิวกันให้ดูทุกวันนะครับนะ อย่างวันนี้นะครับผมหยิบยกนะครับเป็น Toyota ALTIS นะครับรถเก๋งขนาดกลางนะครับในโฉมปี 09 โฉมหน้าแบนแบบนี้นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับนะก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคลิปนี้ครับต้องบอกเลยวันนี้ใครตามหารถเก๋งผ่อนเบาๆเพียง 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับนะมีเงินเดือนหมื่นเดียวออกรถคนเดียวได้คันนี้ตอบโจทย์มากครับมาดูตัวรถกันเข้ามาที่ตัวรถนะครับนะคันนี้จะเป็น Toyota ALTIS นะครับ 1.6 นะครับรุ่นย่อยจะเป็นเกรดรุ่น SSI นะครับเป็นตัว รุ่นย่อยพิเศษนะครับตัวนี้นะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับรถผลิตปี 09 นะครับนะ นะครับก็ดูเลยโฉมมาใน โฉมสีขาวตรงนี้นี่นะครับนะเห็นไฟหน้าไหมอันนี้คือเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ขัดเคลือบโคมขัดเคลือบสีนะครับนะออกไปเนี่ยไฟหน้าใสกว่านี้แน่นอนนะครับนะ ราคาเต็มครับคันนี้ตั้งขายอยู่ 257,000 นะครับนะมีโปรนะครับส่งท้ายปีใหม่นะครับโปรออกรถเพียง 999 บาทมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายขายเน็ตสุดนะครับจะเหลือแค่ 217,000 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อสักครู่คำนวณค่างวดนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,500 บาทนะครับผ่อนได้นานสุด 84 งวดเลยนะครับมาดูด้านตัวรถนะครับนะ Perfect เราค่อนข้างการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกลับกอใหม่นะครับนะตัวเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับผม มาดูครับนี่นะครับแผ่นเพจเห็นไหมฮะอยู่ครบถ้วนนะครับนะตัวนี้น็อตประตูนะครับทั้งข้างบนข้างล่างต้องไม่เคยขยับเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอยอาร์คด้านหลังกันบ้างนะครับว่ารถส่วนมากที่โดนเบียดโดนอะไรมาส่วนมากจะโดนตรงสะโพกซะส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับนี่นะมาดูรถตัวจริงสามารถขอแกะแงะดูได้นะแบบนี้เห็นไหมยังมีรอยอาร์คนะครับอยู่ชัดเจนเลยนะครับผม นะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นรถที่มีตำหนิหรือเคยชนหนักหรือเคยเคลมสีนะครับนะมันจะเรียบเนียนไปหมดเลยเพราะว่าโดนสีโป๊เข้าไปนะครับผม มาดูด้านท้ายครับ นี่นะครับนะ 1.6 SSI ตัวนี้นะครับ คันนี้ก็เจ้าของเก่าติดกล้องมองหลังมาให้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะทะเบียนก็ยังเป็นทะเบียนเก่าอยู่นะครับชกเชยสบฤษีนะครับ 8909 ทะเบียนสวยมาก มาดูข้างขวาครับ ต้องบอกว่ารถเก๋งขนาดกลางนะครับ ALTIS ก็เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนะครับนะครองใจคนไทยมาหลายปีนะครับน่าใช้งานมาก แล้วที่สำคัญคันนี้ผ่อนถูกครับนะผ่อนเพียง 4,500 ถึง 5,000 บาทนะครับ เพียงเงินเดือน 10,000 บาทนะครับ ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์เลย อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับ Perfect ได้นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีเทาตัดสีดำสวยๆนะครับ เป็นเบาะ two-tone นะครับ ตัดกับขอบประตูแผงประตูนะครับนะแล้วก็คอนโซลหน้านะครับ เรียกได้ว่าทำมาได้แบบสวยมากนะครับผม ตัวนี้นะครับรถใช้งานมา 230,000 โลนะครับ 230,000 โลอ่ะสตาร์ทชึ่งเดียวติดปกตินะครับผมลองมาดูครับ มาดูเลขไมล์กัน 230,000 โลจริงหรือเปล่า คันนี้นะครับไมล์มาแบบไหนเราขายแบบนั้นนะครับ ไมล์มาแบบไหนเราขายแบบนั้นเลยไม่มีกลับกอกันนะครับ หน้าจอนะครับเป็นของ Kenwood นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเองนะครับ จะมีกล้องมองหลังอยู่ด้วยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะครับ นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งหมด 4 บานเป็นไฟฟ้าครับ 4 บานออโต้บานคนขับบานเดียวนะครับ มาดูเครื่อง 1,600นะครับ นี่ครับ 1.6 VVTi นะครับนะเป็นเครื่องของ Toyota ตรงรุ่นนะครับนะเครื่องยนต์ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับนะ นะครับ หน้าคานหน้าเดิมนะครับ body ไงหน้าสวยครับตัวนี้นะครับแต่น่าจะเคยมีแกะฝากระโปรงทำสีบ้างนะครับนะตรงนี้แกะตรงนี้ไม่น่าซีเรียสนะครับ เพราะว่าทำสีฝากระโปรงเนี่ยบางที่เขาแกะแยกทำแต่ถ้าน็อตตัวนี้น็อตตัวล่างนะครับ ดูดีๆนะครับ ต้องไม่เคยขยับนะครับ ถ้ามีเคยขยับเนี่ยเคยอาจจะโดนเบียดข้างตรงนี้มาได้นะครับ ประจวบเหมาะกับ คานข้างๆเห็นไหมฮะนะเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนะสำหรับใครถ้าสนใจนะผ่อนถูกๆ ผ่อนเบาๆ สบายๆ แบบนี้นะครับซื้อคนเดียวได้ง่ายๆนะครับดูรถมือ 2 ดูไม่เป็นไม่เป็นไรมาที่ Perfect Car มีคนช่วยดูรถให้นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าบริการอย่างตรงไปตรงมาแน่นอน ย้ำรุ่นย่อยกันอีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Toyota ALTIS นะครับ 1.6 SSI นะครับนะรุ่นพิเศษเกียร์ออโต้นะครับปี 09 ราคาเต็มตั้งขายอยู่ 257,000 นะครับนะหากส่วนลดแล้วเหลือ 217,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นโปร 999 บาท แลกส่วนลด 40,000 บาทนะครับที่สำคัญนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับ Perfect ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับก็เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านได้เลยเรา มีไฟแนนซ์ไปบริการให้นะครับผมนะที่สำคัญเรื่องผ่านแล้วส่งไฟแนนซ์ส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับอยู่ในงบโปรโมชั่น 40,000 บาทตัวนี้นะครับนะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีเรียกเก็บเพิ่มเติม ใครสนใจติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยราซาน 87 นะครับแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครครับนะไม่ผิดหวังแน่นอนผ่อนเบาๆ สบายๆ ได้รถเก๋งขนาดกลางไปใช้งานครับ วันนี้ชงขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนครับ สวัสดีครับ